Blues won't haunt you anymore.
สวัสดีค่ะขอ
Where the brave are free and lovers soar.
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ มอเตอร์วาไรตี้
Come ride with me to the distant shore.
by รวิพลค่ะกับดิฉัน ฟ้า ธารทิวา อิ่มใจบุญค่ะ รายการดีๆนะคะ ที่ จะนำสาระดีๆเกี่ยวกับแวดวงยานยนต์มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันค่ะ กับทางช่อง Variety Channel นะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้อาจจะไม่ได้พบอาจารย์รวิพลนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่เมื่อวานฟ้าบอกว่าอาจารย์รวิพลจะมา คืออาจารย์รวิพลเดินทางมาแล้ว แต่ยังไม่ถึงที่รายการเรานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าจะมีการปรึกษาปัญหารถยนต์อาจารย์จะมีการโฟนอินเข้ามานะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ก็จะเหมือนเดิมเลยกับช่วงที่1นะคะ อัปเดตข่าวสารปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์ต่างๆ แล้วก็ช่วงที่2ก็จะเป็นการปรึกษาปัญหารถยนต์เช่นเคยนะคะ และในวันนี้ค่ะ ฟ้านำข่าวแรกมาบอกคุณผู้ชมนะคะ เป็นข่าวที่มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยค่ะ ที่เพิ่งมาในช่วงบ่ายของวันนี้เองค่ะ กับทางราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์นะคะแถลงการค่ะจัดการแข่งขันแรลลี่เฉลิมพระเกียรติ ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ตอนทำความดีถวายเพื่อพ่อค่ะ ซึ่งในปีนี้ทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันแรลลี่เฉลิมพระเกียรติได้กำหนดจัดการแข่งขันค่ะ จัดขึ้นในวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ถึงวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2556 นี้แหละค่ะ เส้นทางก็คือกรุงเทพไปถึงหัวหินนะคะ หรือวังไกลกังวลค่ะ ปราณบุรี โดยจะปล่อยขบวนรถบริเวณที่ราชมังคลากีฬาสถานนะคะ การกีฬาแห่งประเทศไทย และจุดสิ้นสุดค่ะ ที่โรงแรมปัตตาเวียรีสอร์ทแอนด์สปาค่ะ ด้านนายบรรพตหงทองนะคะ นายกราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์กล่าวถึงการจัดการแถลงการแรลลี่นะคะ เฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ การจัดการแข่งขันแรลลี่เพื่อการเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้นะคะ ทางราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ยังมีกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ และความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาเข้าร่วมการแข่งขันระหว่างเส้นทางการเดินทางกันค่ะ เพื่อมีการสร้างความสามัคคีนะคะ สมัครสมานกันต่างๆ และยังได้จัดให้มีกิจกรรมสาธารณกุศล ให้นักแข่งค่ะ มีส่วนร่วมกันในการทำบุญค่ะ มอบของอุปกรณ์บริจาคการเรียนนะคะ ที่ยังขาดแคลนค่ะ และมีการเลี้ยงอาหารกลางวันแก่เด็กนักเรียนโรงเรียนธรรมิกวิทยานะคะ โดยจุดประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดนะคะ ส่วนหนึ่งขออภัยค่ะ รายได้ส่วนหนึ่งค่ะ มาสมทบทุนนะคะเบญจมงคลวานค่ะนำขึ้นทูลเกล้าถวายเสด็จกุศลตามพระราชอัธยาศัยค่ะ ปีนี้นะคะเดินทางจะเสด็จกว่า ขออภัยค่ะ การเดินทางจะพิเศษกว่าปีก่อนๆ ซึ่งทางคณะกรรมการค่ะได้จัดงานและได้จัดพิธีการลงนามถวายพระพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ที่สำนักงานพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหิน โดยพร้อมเพรียงกันค่ะ เพื่อถวายความจงรักภักดีค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ กับทางค่ายซูซูกิค่ะ ที่ส่ง Swift สีเขียวทำขึ้นเป็นพิเศษเลยนะคะ เรียกว่า Swift Energy Green Limited Color นะคะ พร้อมโปรโมชั่นแถมประกันภัยชั้น 1 ฟรีค่ะ ค่ะหลังจากที่ Suzuki Swift นะคะ ได้ครองแชมป์ยอดจำหน่าย Eco Car ในบ้านเรามาหลายเดือนติดกันเลยนะคะ เพราะมียอดจองยาวนะคะข้ามปี ผลิตรถส่งลูกค้าแทบไม่ทัน จึงไม่มีโปรโมชั่นอะไรออกมากระตุ้นยอดขายสักเท่าไหร่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าล่าสุดนะคะ การเปิดตัว Eco Car ตัวล่าสุด Yaris Eco Car ปี 2014 ทำให้ Suzuki ต้องกระตุ้นยอดจำหน่ายช่วงท้ายปีบ้างแล้วล่ะค่ะ ซึ่งในบางส่วนนะคะของตัวรถนั้นก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นค่ะ โดยเพิ่มมาแต่สีใหม่คือสีเขียวนะคะ หรือที่เรียกว่า Swift Energy Green Limited Color ค่ะ ที่มีจำหน่ายกับรุ่นย่อย Swift 1.2 GLX นะคะ ในราคาเดิม 559,000 บาทค่ะ แต่มีโปรโมชั่นพ่วงท้ายมาด้วยค่ะว่าฟรีประกันภัยชั้น 1 ถึง 31 ธันวาคมนี้ค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะ กับทาง Lexus ค่ะ เตรียมเปิดตัวสปอร์ตคูเป้รุ่นใหม่ Lexus RC นะคะ ภายในงาน 2013 โตเกียวมอเตอร์โชว์วันที่ 23 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งมีมิสเตอร์จุนอิจินะคะ ฟูรุยาม่าหัวหน้าวิศวกร Lexus ค่ะ กล่าวว่า Lexus RC ไม่ใช่ Lexus IS เวอร์ชันตัวถังคูเป้แต่เป็น line-up ใหม่ที่แยกตัวนะคะ เป็นเอกเทศเลย ทั้ง RC ใหม่จะมีลักษณะและสมรรถนะในแบบเฉพาะตัวที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ในเบื้องต้นนะคะ มีการคาดการณ์ว่า Lexus จะทำตลาดประกบคู่แข่งอย่าง BMW 4 Series และ Audi A5 Coupe นะคะ ด้วยรุ่นพื้นฐาน RC 350 และน่าจะมีรุ่นแรงพร้อม Aero Parts สวยๆ จากแผนก F เอาไว้ต่อกรกับ BMW M4 ด้วยค่ะ และในขณะเดียวกันก็ยังต้องมีรถรหัส H นะคะ หรือ Hybrid ใน Range ด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อเทียบขนาดนะคะกับ Lexus IS นะคะ ตัวถังซีดาน RC ใหม่มากับความกว้าง 1,840 มิลลิเมตรค่ะ ยาว 4,695 มิลลิเมตร สูง 1,395 มิลลิเมตรค่ะ วางอยู่บนฐานล้อ 2,730 มิลลิเมตร กว้างกว่ายาวกว่าและเตี้ยลงค่ะ ส่วนฐานล้อสั้นนะคะ สั้นกว่าถึง 7 เซนติเมตรค่ะ งานออกแบบทางด้านหน้า ยังเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้านะคะ Spindle Grille นะคะ ชุดโคมไฟถูกบีบให้เรียวลง ฝังในรูปทรงสามเหลี่ยมค่ะ โดยมีเส้นนำสายตานะคะ รับปลายแหลมของแนวไฟ Daytime ทรงโลโก้ไนกี้นะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกถูกแยกออกจากช่องรับอากาศค่ะ แยกไปฝั่งที่อยู่บริเวณด้านล่างของกรอบโครเมียมนะคะ จุดนี้ค่ะทำให้ความรู้สึกว่าใหม่จริงๆ ส่วนด้านท้ายนะคะ ชวนให้นึกถึงซุปเปอร์คาร์รุ่นพี่ค่ะ อย่าง Lexus LFA นั่นเองค่ะ ที่ภายในนะคะมีความเรียบหรูตามสไตล์ Lexus เลยล่ะค่ะทว่ายังมีลักษณะการจัดวาง layout คล้ายๆกับ IS Sedan ค่ะ โดยรุ่นเครื่องยนต์สำหรับรุ่นพื้นฐานในช่วงแรกจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นด้วยกันนะคะ คือรุ่นแรกเป็น Lexus RC 350 นะคะ ใช้กำลังจากเครื่องยนต์เบนซิน V6 ความจุ 3.5 ลิตรค่ะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ คือ Lexus RC 300h ค่ะ ขับเคลื่อนนะคะ ด้วยระบบไฮบริดจับคู่กับเครื่องยนต์เบนซิน4สูบ 2.5 ลิตร กับมอเตอร์ไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะกับข่าวต่อไปค่ะ ข่าวที่ 3 เรานะคะ เป็นข่าวที่เกี่ยวกับ Generation Motor ค่ะ เล็งขายรถผ่านทางช่องออนไลน์นะคะ แบบเต็มรูปแบบค่ะ โดยทางด้านของ แดนเอกสันนะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Generation Motor หรือ GM เปิดเผยค่ะว่าบริษัทต้องการเปิดช่องทางให้กับลูกค้าค่ะ ให้สามารถซื้อรถนะคะ ผ่านทางอินเทอร์เน็ต เพื่อเพิ่มช่องทางที่แตกต่างจากการซื้อที่ dealer แบบดั้งเดิมค่ะ แดนเอกสันนะคะ กล่าวว่าการเปิดให้ซื้อผ่านทางช่องออนไลน์ ไม่ได้หมายความว่าเราจะมองข้าม dealer ของเรานะคะ แต่ในเมื่อเราก้าวเข้าสู่ยุคแห่ง IT คนส่วนใหญ่ออนไลน์กันตลอด 24 ชั่วโมงแล้วค่ะ ทำไมเราจะไม่ลองเพิ่มช่องทางนี้ CEO ของทาง GM ก็มีการออกมาชี้ว่าลูกค้าที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปีค่ะ ส่วนใหญ่จะรู้ดีว่าพวกเขาจะซื้อรถรุ่นใด และต้องการออปชันอะไรบ้าง พวกเขายังรู้ด้วยว่ารถมีราคาเท่าไหร่ โดยไม่ต้องเข้าไปดูในโชว์รูมเลยแม้แต่น้อยค่ะ ดังนั้นลูกค้ากลุ่มนี้จึงเป็นกลุ่มเป้าหมายของการซื้อขายผ่านทางช่องออนไลน์ค่ะ สมาคมผู้แทนจัดจำหน่ายนะคะ แห่งชาติสหรัฐ ระบุว่าเมื่อ 10 ปีที่แล้วค่ะ ผู้ซื้อรถจะเดินเข้ามาในโชว์รูมเฉลี่ย 4.5 ครั้งก่อนซื้อนะคะ แต่ในโลกแห่งอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันลูกค้าเดินเข้ามาในโชว์รูมลดเหลือเพียงเฉลี่ยนะคะ 1.3 ครั้งเท่านั้นค่ะ ก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญาซื้อรถค่ะ GM นะคะ เปิดตัวโครงการแนวทดลองเมื่อปีที่แล้วชื่อว่า Shop Click Drive นะคะ ซึ่งเปิดโอกาสให้กับลูกค้าค้นหารุ่นรถ ราคา วางแผนการเงินและประเมินการแลกรถเก่าเพื่อซื้อรถใหม่ผ่านทางมือถือค่ะ โดยปัจจุบันมีเพียง 100 ดีลเลอร์เท่านั้นที่ร่วมโครงการ ทางยักษ์ดีทรอยต์วางแผนจะเปิดให้ลูกค้าชาวอเมริกัน ซื้อรถออนไลน์ผ่าน dealer 4,300 แห่งทั่วประเทศภายในช่วงสิ้นปีนี้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข่าวค่ะที่ฟ้าได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะต้องขออภัยด้วยในช่วงที่ 2 ของเรานะคะ ที่อาจารย์รวิพลไม่ได้มา แต่คุณผู้ชมยังสามารถโทรเข้ามาได้นะคะ เพราะว่ามีการโฟนอินจากอาจารย์รวิพลนะคะ แต่อาจารย์จะไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ จะมีแต่เสียงมาเท่านั้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 02 ค่ะ 934 9258 9 นะคะ หรือ SMS ค่ะที่สามารถส่งเข้ามาแสดงความคิดเห็นร่วมพูดคุย หรือว่าจะปรึกษาปัญหารถยนต์ก็ได้ อย่าลืมบอกยี่ห้อรุ่นแล้วก็ปีของรถด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อน ค่ะ
The blues won't haunt you anymore. Where the brave are free and love is.